ฮัลโหล test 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 ทดสอบทดสอบ
อะไร ดีคะ มันเป็ดระบบขึ้นราคา
เอ
อเมริกาโน่เย็นครับหวาน50%
ได้ค่ะ ถ้ามันเป็ดระบบขึ้นราคามันใช้ไม่ได้เลยนะ เอาไหม มันเท่าไหร่คะ ห่อหนึ่งเท่าไหร่
Always
50ค่ะ
on Restream นะ วันนี้ก็ โอเค วันนี้ก็มาอยู่ กับพี่เอนะ มาติดตั้งงานที่ สุขสวัสดิ์นะ เดี๋ยวจะลองดู ตอนนี้มือถือโน้ต10เปิดโหมดรบกวน เปิดโหมดรบกวนคืออะไรวะ เปิดโหมดรบกวน เปิดโหมดห้ามรบกวน จะต้องไปตั้งค่านะ อ่ะ รีวิวเลย ได้มาใหม่นี่ ไมค์ Saramonic B-Link 500 นะ เอามาทดสอบจริงไลฟ์สด โอเค มาอินทินินนะ ก็มีเมนูใหม่นี่ เดี๋ยวจะให้ดู
ค่ะ
แซนด์วิชฮะ แซน ดู นี่ แซนด์วิชชาโค นะ
ธรรมดา40 พิเศษ 50
ปูอัด ปูอัดนะครับ
เราเอาของเธอสองห่อ
สั่งชาเขียวเย็นกินด้วย นะ อันนี้เป็นเมนูใหม่ นะ กินก่อนเข้าไปถ่ายหน้างาน
มันไม่มีป้ายราคาหรอโม
เดี๋ยวขอทดสอบ
มันมีเดี๋ยวแล้ว
B-Link 500 ก่อน อยากจะรู้เหมือนกันว่า เสียงจะชัดแค่ไหน แต่โน้ต10อ่ะ ดันเปิดโหมดห้ามรบกวนไว้ มันปิดยังไงนะ
หวานจ้า
This away on แน่ๆเลย โอเค ปิดโหมดห้ามรบกวนนั้น เปิดโหมดห้ามรบกวนแล้ว ดัชบอร์ด เจ้ง
ได้นะคะ รับอะไรดีคะ
เอาอเมริกาโน่ร้อน
อันนี้รับกับ
ครับแล้วก็ไอ ชาไทยเย็น
ชาไทย ลูกค้าเป็นสมาชิกของประจำใจ
เรียบร้อย
80 บาทค่ะ
ผมก็ว่าแล้วว่าเอ๊ะไม่มีใครโทรมาเลยตั้งแต่เมื่อวาน อ้าวพี่ออสโทรมาแล้ว นะครับ แต่ขอดูแดชบอร์ดกัน
ฉันงมหาปลาไอ้นั่น เพิ่งจะเจอ
Enter View Studio โอเค มาอินเทอร์เน็ตนะก็มีเมนูใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู แซนด์วิชนะฮะ โอเค มาอินเทอร์เน็ตนะก็มีเมนูใหม่เนี่ย ครับ
ที่บิ๊กซี แต่ไม่ได้ บิ๊กซีไหนบิ๊กซีเราเนี่ย 39 บาท
โอเคได้เรียบร้อย
ไปอย่างเงี้ยไม่รู้จะตรงไหน
สงสัยว่า B-Link 500ฮัลโหล test 1 2 3 1 2 3โอเค
อ่าใช่
มันใช่ไหม B-Link 500หรือเปล่านะ1 2 3 test ฮัลโหล1 2 3 1 2 3 ไมค์ภายใน ไมค์ภายใน SMC 96โอเค ทดสอบนะครับมีกินแฟง จัดเลยนะครับแซนด์วิชชาโคของอินทนินนะครับวันนี้มารีวิวนะเห็นน้องที่ร้านเขาบอกว่าเป็นเมนูใหม่ จัดเลย
มีอเมรอนค่ะ
มีแฮมชีสนะ แล้วอีกข้างก็เป็นปูอัด ใช้ได้ใช้ได้ ชิ้นละ55 บาท ใครสนใจก็มาลองนะครับที่อินทนินวันนี้ผมมากินชาเขียวก่อนที่จะเข้าไปวัดหน้างาน เอ้ยไม่ใช่ไปติดตั้งงานโรงงานที่เขา